ด้วยขอเชิญตุ้ยถ่ายภาพนะครับ
ได้ฮะ
ร่วมกับท่านผู้อำนวยการและก็คณะผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ขอ สองพัน อยู่ด้านหน้านะครับบัตร หนึ่งพัน บัตร หนึ่งพัน อยู่ด้านหลังนะครับ
เหมือนไปดูคอนเสิร์ตไงไม่รู้พี่นะ
ครับ
ฮะ
ท่านใดสะดวกในการคุกเข่าขอเชิญคุกเข่านะครับเดี๋ยวเรามีวงสบายนะครับมาโชว์คอนเสิร์ตต่อด้วย
ครับ
ตุ้ยบัตรเท่าไหร่ครับของตุ้ย
อะไรนะฮะ
บัตรเท่าไหร่ครับ
ผมบัตรฟรีครับผมยืนข้างผู้บริหารเลยครับ
โอ้โหสุดยอดมากของพี่นพไม่มีบัตรเลยต้องถูกระหกระเหมาอยู่ด้านข้างนะครับเชิญถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะเฮพร้อมกันนะครับผู้โชคดีครับถือไว้หนึ่งมือก่อนแล้วเดี๋ยวมือขวาเฮขึ้นมานะครับผู้โชคดีทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามแล้วชูมือขวาขึ้นมาพร้อมกับเฮนะครับให้สมกับความโชคดีที่พวกเราได้ส่วนท่านอื่นต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการร่วมสนุกตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะให้ถ่ายภาพนิ่งก่อนหลังจากนั้นมือขวานะครับแล้วก็เฮให้สุดเสียงเลยให้สมกับความโชคดีนะครับถ้าพร้อมแล้ว กิจกรรมครอบครัวสุขสันต์สร้างสรรค์สังคมไทยมาถึงช่วงท้ายกับผู้โชคดีครอบครัวน่ารักในดวงใจเราจะนับพร้อมกันหนึ่ง สอง สามเฮ้ ขออีกหนึ่งรอบครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสามพอครับ ครับ ในนามของสำนักงานลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนกระทรวงศึกษาธิการต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่าลืมนะครับคนไหนมีป้ายตามสาวสวยท่านนี้ไปรับรางวัลทุนการศึกษาได้เลยที่จุดลงทะเบียนต้องนำป้ายไปด้วยนะครับนำป้ายไปด้วยครับเข้าแถวมาเลยนะครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ยินดีด้วยสำหรับทุกท่านเลยนะครับส่วนท่านใดที่ไม่ได้รางวัลอย่าเสียใจไปเพราะว่าสิ่งที่เราได้รับก็คือความสนุกสนานและก็ครอบครัวถ้าเป็นกรณีน้องๆคุณพ่อคุณแม่ต้องไปด้วยนะครับผู้ปกครองต้องไปด้วยถ้าเป็นเด็กหญิงเด็กชายนะครับเพื่อกรอกเอกสารนะครับในการรับทุนการศึกษาด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมไปกับน้องๆด้วยนะครับโอ้พี่ตุ้ยหล่อไม่เกรงใจใครเลยนะครับสุดยอดมาก วันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมครอบครัวสุขสันต์สร้างสรรค์สังคมไทยที่เต็มไปด้วยความสุขสนุกสนานอย่างแท้จริงนะครับประธานการจัดงานของเรานะครับท่านผู้อำนวยการสายันสันทัดนั้นก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ช่วงเช้าพร้อมกับคณะผู้บริหารนะครับจากสำนักงานลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนกระทรวงศึกษาธิการก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ช่วงต้นขอบคุณมากเลยนะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ากิจกรรมในวันนี้ก็คงจะสร้างครอบครัวสุขสันต์แล้วก็ทำให้สังคมของเราโซนอาหารยังมีบริการอยู่พร้อมกับเครื่องดื่มของเราด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่พวกเรามาสร้าง ครอบครัวสุขสันต์อย่างพร้อมกันและก็พร้อมเพรียงด้วยโอกาสนี้นะครับขอเชิญคณะผู้บริหารนะครับได้ถ่ายภาพร่วมกับพิธีกรนะครับ วันนี้ถือว่าตื่นเต้นนะครับลืมพาคุณแม่มาเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเลยอดมาทีเดียวนะครับเดี๋ยวโอกาสต่อไปรับรองว่าไม่พลาดแน่นอนสำหรับโครงการดีๆที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อทั้งเยาวชนครอบครัวและคุณพ่อคุณแม่ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะทำให้สังคมของเราน่าอยู่ขึ้นอย่างแน่นอนทีเดียวด้วยพลังแห่งครอบครัวสุขสันต์นะครับโอกาสหน้าเราคงจะมีโอกาสได้พบกับผลงานสร้างสรรค์ดีๆแบบนี้อีกนะครับช่วงนี้ขอเชิญนะครับและบริการได้ถ่ายกับ วงสมัยก่อนนะครับก่อนที่เราจะพบกับเพลงเพราะๆจากวงสมัยนะครับ สวยงามมากวงสมัยนะครับได้รับรางวัลมากมายทีเดียวแล้วก็ออกทีวีมาหลายช่องด้วยนะครับกับการสร้างสรรค์กันนะครับหลายคนทีเดียวรับราชการต่างๆใช้เวลาว่างเนี่ยในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงดนตรีและก็ข่าวว่าทีวีก็มีเพลง คุณได้ออก เรียกว่าวงนี้ได้เห็นกันมาสักนิดแล้วนะครับกับภาพสวยที่เป็นของวงสมัยนะครับขอให้โอกาสนี้ต่อไปนะครับเป็นตัวอย่างของการใช้เวลาว่างในการทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับเอาละครับมาถึงช่วงท้าย